โอ้โหรองเท้าทหารใครวะ เอ้าโอ้โหลุงจะไปไหนเนี่ย
จะลงกรุงเทพแล้ว
โอ้โห
วันนี้ มันไม่ไหวแล้ว ศูนย์ พรรคเพื่อไทยนั่น ไปตั้งทำไมหมอชลน่านนั่น ยิ่งตั้งยิ่งเสื่อม
แล้วลุงอยากให้ใครเป็น
ต้องท่านทัชจุลนฉายแสง
จะเป็นโอ
คน้นี้แน่นอน
หัวใจประชาธิปไตยนะ
หมอชลน่านนั่นบ้าหรือเปล่าพูด
อืม
เหมือนกับหมอไอ้ว่าลงไม่มีผิดเลย
อืม
ตะกะเหมือนกันพูดบ้าบ้าบอ
อืม
อะไรวะถูกคุมถุงชนพูดมาได้ยังไง พูดอยู่ได้ถูกคุมถุงชนใครไปคุมเจ้า ใครไปคุมขืนเจ้าเจ้าบ้าไปแล้ว
อืม อืม
พรรคเพื่อไทยเขาให้มาจับมือกันกับพรรคก้าวไกล
อืม
ไม่ใช่เขาคุมถุงชน คิดไปเอง แล้วไปทำอะไรกันไม่รู้เพี้ยนเพี้ยน
อืม
หมอวรงค์ก็เหมือนกัน
อืม
เลือกตั้งผู้ว่าบอกว่าแยกประเทศ มันบ้ากันหรือเปล่าวะเป็นถึงคุณหมอ
อืม อืม
อย่างนี้ต้องส่งไปโสสิโสสิ
อืม
หรือว่า ไอ้แก๊งไอ้สายลุง
อืม
เพี้ยนไปหมดแล้ว
อืม
ศูนย์
อืม
วันนี้ต้องลงกรุงเทพไม่ได้ เดือดจัดแล้วนี่
<laughs>
บอกหลายครั้งก็ไม่ยอมเชื่อ
ลุงเอาจริงใช่ไหม
เอาจริงดิ
โอ้
เขา เตือนแล้วก็เตือนอีกเขาเตือนเขาหักเขาเพลงรู้จักไหม
อืม
จูน เขาเตือนนั่นรู้ไหมเขาเตือนน่ะเขาหวังดีเขาอยากให้ พรรคเพื่อไทยได้ดี เสียกไปเชื่อไอ้ตะกะบ้าบ้าบอๆนะเหมือนตะกะหมอว่าลงไม่มีผิด
อืม อืม
เสรีพิสุทธิ์เหมือนกัน
อืม
คะแนนแค่คะแนนเดียวเสียงเดียว
อืม
ทำเป็นกลาง
อืม
อยากเป็นรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทยตุ้ย อย่ามาพูด ศูนย์ ไปตายจ้า เดี๋ยวลงไปกรุงเทพแล้วหนาวขี้ละเจ้า จะได้เพียงเนี่ยสวเหมือนกันแหละ ทำตัวกลางในสภา แหมทำเป็น อะไรสวผู้มี